คนตัดสินใจปลูกกันนะกันลูกบ้าว่าแม่ปลูกหมอนทองอย่าเอาหมูถึงบอกแม่บอกลูกบ้าว่าถ้าหนุ่ยปลูกต้นสองต้นนั่นโหลขายไม่ได้ใครอีกข้ามาตัดให้เราเพียงต้นสองต้นถ้าเราเล่นนะเราเล่นต่างแปลงไปเลยคิดว่าอนาคตนั้นม่อนมันเยอะใครๆกับลุงม่อนใครๆกับลุงม่อนลูกว่าหมูจังกี้
หมู
ไม่ใช่หมูจังกี้
เขายังชอบม่อนนะ
ก็อย่างจบม่อน
จ้า
ซึ่งปีเละมันขายไม่ได้เนื้อไม่ดีเดี๋ยวเป็นสังส่วนซึ่งเขาว่าหมูนายายต้นเทียม
อ๋อของปลอมแล้ว
ซึ่ง ของปลอมซึ่งเขาว่าให้นายใหญ่เอายศม่อนมาเสียบซึ่งนายใหญ่ก็ใช้ความอดทนเลยนะซึ่งการศึกษาไปเรื่อยไปห้าซึ่งอาจารย์ใช้
<laughs> ค่ะ
ก็แนะนำว่าอย่าให้น้ำมากอย่าให้ปุ๋ยเยอะอาหารช่วงโลอันช่วงโลสมมติมันอย่างอี30วันต่อตัดได้เราไม่ต้องให้อาหารก็พยายามทำจนกระทั่งบ่อยางปีซ่องพอปีซ่องเนื้อมันดีไม่ต่างแปลงเลย
ปีซ่องนี่หมายความว่าปีที่ออกลูก
โล ปีเดียวลูกกัน
ก็คือว่า4 ปีที่แล้ว
ที่ปีที่แล้วปีเดียวลูกอย่างปีเดียวเนื้อเสียบ่อย่างปีที่ซ่องกันคือกล่องลูกกัน
อ่าอ่า
เนื้อมันดีต่างแปลงเลยซึ่งการใจมันดีขึ้นเลยนะพอคาเขาก็มาราคาดีใหญ่
ปี ขายโลเท่าไรอ่ะทีนั้น
ปีเดียวชุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ได้ค่าลูก70 บาทพอ
เอาเราได้แหละเพราะว่ามันเราปลูกไม่อะใครยังไม่เป็นมาร์ก
มาในพอว่าปีซ่องได้ค่า310 บาทที่ปีนี้อย่างปีที่3ที่พอได้ค่า310 บาทลูกกำลังใจดีขึ้นซึ่งก็เลยเข้ามาดูเลย
จากหมูตังกี้เป็นหมูได้แต่ทีนี้หมูสันทอง
มู <laughs> คือเราไม่ใช่เจ้าของตลาดนะแต่ว่าพื้นฐานความต้องการของตลาดมันมีเยอะแต่ของมันน้อยถ้าใครสนใจโปรกันนายยะว่าให้ลองเลยสมมติเรามีม่อนอยู่สัก3แปลง
ค่ะ
โดยโปรแปลงไหม เราลองมูเลยสักแปลงความต่อไปอนาคตความภูมิใจของเราอยู่ในมูว่าม่อน
แล้วมีคนบอกหน่อยว่าไม่กล้าปลูกเนี่ยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าหมูมันร่อยไม่ร่อยไม่เคยชิมเคยชิมของมาเลก็คม ไม่ร่อยปานนี้จะปลูกทำไมถึงนายยายจะแนะนำพันธุ์เพื่อว่าอ๋อมันไม่ร่อยไม่ปลูกก็เลยไม่ปลูก
แต่ว่าไม่ร้อยนั่นคือมู่นะเขาแบบว่าเขามาเล่แต่เขาว่าไม่ร้อย
กา
ก็ปล่อยเรียนล้นเอง
กา
พอเรียนล้นเองถึงเรียนมันทุกมันกลายว่าเรียนมันคุ้งมันเหมือนเรียนบ้าน
มันคมๆอะค่ะ
มันงั้นมันคุ้มมันคุ้มกัน
อ่า
มันต้องตัดเดี๋ยวพาไปบุ้มตัดในเกรดละไป15% เดี๋ยวพาไปบุ้มไม่เกิน2 คืนทุกเนื้อจะนิ่มเนื้อร้อยมันเรียนที่ว่ามันไม่เหมือนเรียนกับปล่อยล้นรสจัด
รสชาติพันธุ์พืชอ่านแล้วสิรสชาติร่อยของต้นนี่พันธุ์พืช
เนื้อนิ่มมันไม่ได้จิ้มมัน
อ่า
เนื้อจะไม่มันไม่เละอัน
ค่ะ
กาตั้งแต่ว่าเม็ดในมันจะลีบมากนะมันไม่ค่อยมีเม็ด
แล้วมันต่างจากหมอนทองเพื่อเนื้อมัน
มู หมอนทองกันเนื้อมันเละๆเนื้อมันนั่นไงมันยาบแต่นี่เนื้อมันเนียนว่า
อ่า อ่าไม่เปลี่ยน
ซี่อะไรมันจะสดใสว่ากะ
ค่ะ
คุณไงว่าโตอยู่แล้วมันอย่าพึ่งโทเทอนาคตมันจะสดใส
เนี่ยค่ะ
สดใสเหม็น
จะบอกเลยว่านายายเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยอะค่ะสู้ชีวิตนะ
สู้เนาะสู้อย่างแรงเลย
คือว่าไม่หมดกำลังใจคือปลูกหมูสังคิงนี่ไม่มีใครเห็นด้วยเลยไม่ใช่เฉพาะเพื่อนรอบตัวที่ว่าให้ขอให้เสียบยอดให้ทำม่อนตาถึงเขาบางทีเขาหัวเราะเยาะเขา
ได้ มันนี่เดี๋ยวก็จริง
ถึง ร้องมั้งไหมร้องไห้เลยนะ
ไม่รองแต่ว่าความรู้สึกในใจเคยไม่เห็นแต่ว่าการอย่างสู้ต่อไปจึงมีคิดว่าแกสู้ต่อไปคิดว่าสัก2-3
ค่ะ
ปีถ้าอย่างไปไม่ได้ก็คือเนี่ยเหมือนรู้บ้าว่าอะไรไม่กูมาลงความกุกตัวม่อน
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าพันนี้นะในใจตัวเองนะเอาทุนไปปลูกแปลงอื่นแปลงนี้เราจะไว้พันนี้เพราะว่าอนาคตสักวันหนึ่งมันต้องมาข้างเราซึ่งปีนี้ตลาดหมูจะเริ่มเปิดนะ
ต้นไปได้ความรู้พวกนี้มาแต่ไหนอะว่าตลาดนู่นผันนนผันนี้ดีว่าม่อนผันพรืนนายายรู้ผันเพื่อ
คือนายใหญ่ศึกษาเลยศึกษานายใหญ่เลยในเฟซถึงศึกษากับไอ้
ค่ะ
นายใหญ่โชบนั่นแหละเขาไปประชุมมัน
ค่ะ
เวลาก็ไปจัดสัมมนานั้น
ค่ะ
วันนั้นนายใหญ่ไปแก้วสมุยรอยก็มาประชุม
ในแกงแคบันดอน
แกบ้านดอน
ค่ะ
ก็พูดแต่เรื่องหมูอย่างเดียว
อืม
นายใหญ่ไปทันทีเลยเพื่อนในเมื่อเราทำไปแล้วมันถึงเราก็ต้องอย่าท้อแท้เราต้องให้ความหวังกับตัวเองเราต้องต่อสู้
ค่ะ ทุกวันนี้แค่ขายมาแล้วราคา300ว่าเนี่ยค่ะโลนึงนะ
ดูนึง
แล้วพวกเพื่อนๆที่ว่าเคยไม่เห็นด้วยเคยหัวเราะเยาะแล้วเขารู้ไหมว่าพันธุ์
อ๋อก็ลือเขาจะลือมากเลยไอ้ย่าตั้ง300ว่าเดี๋ยวเดินเอาตังไปไหน
นั่นแหละ
นั่นเลยนายใหญ่ว่าธนาคารมันรับไม่ใช่อันไม่มีนี่
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากนายายมีหลายข้อเลยค่ะข้อแรกคือว่ามีความอดทนค่ะข้อที่สองคือมองการไกลชาวสวนนะคะจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องอยู่เป็นแบบว่าอยู่ปลายทางฝ่ายผลิตแต่สามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติมศึกษาตามเรื่องของตลาดอะค่ะมองว่าตลาดต้องการแบบไหนแล้วผลิตแล้วเพื่อขายให้ได้ราคาตามที่ตลาดต้องการข้อ3นะนายายมองเห็นโอกาสนะคะอะไรที่สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสัมมนาไม่ว่าจะเป็นในออนไลน์ Facebook YouTube หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นความรู้เนี่ยค่ะนายายไม่ใช่ชาวสวนธรรมดาค่ะแต่นายายเป็นชาวสวนที่
ต้องศึกษาเราทำเองอ่ะ
ใช่
กะซึ่งนายใหญ่อีกฝั่งอีพูดถึงคำของเรานะนายใหญ่ไม่เคยลืมว่าคุณลุงซ้ำร้านแกเป็นต้นแบบของหมูจังกิ่ง
ค่ะ
นายใหญ่ไปซื้อต้นจากแกปีเละแกยังมาช่วยพานของนายใหญ่ไปขายไม่ได้แกให้ตังค์ล้านนายใหญ่ยังตังน้ำตาอย่างปลัดหลวงเลยแกให้มาปอบเราให้นึงซึ่งอะไรแกว่าลุงตั้งเราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ใหญ่ว่าเราช่วยกันนี่วะลุงซ้ำร้านเคยให้กำลังใจนายใหญ่ไม่เคยลืมตาทุกวันนี้
ก็นาซ้ำก็คือนาของควีนโอเองนะคะถ้าว่าใครสนใจอยากได้ต้นพันธุ์มูซังคิงไปปลูกนะไปทดลองอาจจะแบบว่าไม่ต้องมาร์กหรอกไปทดลองก่อนก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์แค่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะยังไงก็เราเป็นชาวสวนควีนโอก็ทำทุเรียนที่บ้านด้วยที่บ้านก็มีมูซังคิงมีหมอนทองอะไรแบบนี้ใช่ไหมถึงนายายก็เป็นชาวสวนที่ทำมูซังคิงมาแล้วให้พ้นทุกอย่างเห็นพ้นแล้วทำส่งออกนายายมองเห็นตลาดเข้าหวาไปได้ไกลขนาดนี้แล้ว
ไปไกล
คุณจะรออะไรคุณจะไปฟังเพื่อนไปรู้สึกว่าเพื่อนมีอิทธิพลกับเราเท่าไรไม่จำเป็นเลยค่ะถ้าเราศึกษาหาความรู้เรามั่นใจเราก็ลงมือทำเลยค่ะ